สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับ
อ้อมไปทางขวา อ๋อ
เราไปทำความรู้จักอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงกันนะครับ เป็นอุทยานที่ครอบคลุมอำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง รวมถึงอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ผืนป่าในเขตอุทยานแห่งนี้ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำประแส และเป็นแหล่งรวมพันธุ์ไม้ต่างๆ มากมาย เช่นไม้ชิงชัน ประดู่ มะค่าโมง ไม้ตะเคียนยาง กล้วยไม้ป่า ว่านชนิดต่างๆ สถานที่ที่น่าสนใจในอุทยานได้แก่ เดินป่าศึกษาธรรมชาติที่มีอยู่ 2 เส้นทางด้วยกัน ระยะทาง 2 กิโลเมตร และ 3 กิโลเมตร ซึ่งนอกจากจะได้ชมพันไม้นานาชาติแล้ว ทั้งสองเส้นทางยังมีจุดชมวิวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ดื่มด่ำทัศนียภาพกันอย่างเต็มอิ่ม น้ำตกเขาชะเมา หรือที่รู้จักกันดีในชื่อน้ำตกคลองน้ำใส เพราะเป็นน้ำตกที่มีธารน้ำใสรองรับอยู่ เบื้องล่างซึ่งมีความยาวถึง 3 กิโลเมตร เต็มไปด้วยจุดต่างๆ น่าสนใจมากมาย เช่น วังหนึ่ง วังมัจฉา วังมรกต วังไทรงาม วังกล้วยไม้ ช่องแคบ น้ำตกหกสาย และผาสูง โดยเฉพาะชั้นที่เป็นวังมัจฉา บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยปลาพวง ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ ที่อาศัยอย่างชุกชุมในบริเวณนั้น ผาสวรรค์ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยาน 1,500 เมตร จุดชมวิวทัศนียภาพที่ได้กว้างไกล เป็นธรรมชาติที่สวยงาม ครับ หลังจากทำความรู้จักกับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงกันแล้วนะครับ ผมก็จะพาไปดูบรรยากาศภายในป่าภายในอุทยานกันนะครับ ว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่รับชมอยู่นะครับ ก็ถ้ายังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับบรรยากาศภายในอุทยานครับก็จะประมาณนี้เลย ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินเสียงลำธารน้ำเสียงน้ำตกเนี่ยตลอดเวลา ซึ่งฟังแล้วมันก็ถือว่าเป็นธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งครับ ในขณะที่อยู่ในเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าสัญญาณโทรศัพท์อาจจะไม่มีในบางช่วงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีเนาะได้เป็น social detox ไปในตัวเนาะในวันที่ผมไปก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ผมชอบมากเลย เพราะว่าเรามาอยู่กับธรรมชาติเนาะเราก็อยากจะได้ความเป็นธรรมชาติความสงบอะไรแบบนี้